สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่นี่คือ5สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ดิบได้ดีกับทีมอื่นมีใครกันบ้าง คนแรกนะครับเมมฟิสเดปายแฟนบอลปีศาจแดงนะครับคงจำกันได้ใช่ไหมครับว่ากองหน้าชาวดัตช์รายนี้ไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตในการค้าแข้งในดินแดนแห่งเมืองผู้ดีโดยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการคาดหวังสูงที่ช่วยปีศาจแดงกลับมายิ่งใหญ่แต่สุดท้ายแล้วนะครับไม่เป็นไปตามที่วาดฝันเอาไว้เดปายย้ายมาจาก PSV ไฮโฮเพน มาร่วมทีมด้วยค่าตัวเพียง25ล้านปอนด์ครับแต่ผลของงานของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นประกายอะไรมากนักยิงได้แค่7ประตูจากการเล่นทั้งซีซั่น 2015 และ 16 ที่ผ่านมาแนวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้จบอาชีพในที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพียง 18 เดือนเท่านั้น โดยเฉพาะในซีซั่นที่2เนี่ยเขาลงเล่นเพียง 8 เกมในทุกรายการ ก่อนจะย้ายไปเล่นที่โอลิมปิกลียงช่วงเดือนมกราคม การมาเล่นที่ OL เหมือนกับการพลิกชีวิตของเดอปายอย่างชัดเจน เพราะนักเตะสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้สำเร็จ พร้อมตะบันประตูถึง 76 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 178 เกมให้กับต้นสังกัดลีกเอิง ผลงานระดับเทพของเดอปายนั้นโอลิมปิกลียงนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นได้รับความสนใจจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ย้ายไปเล่นให้กับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบไม่มีค่าตัว คนที่2ครับพอล ป็อกบาย้อนไปเมื่อเกือบ10 ปีที่ผ่านมาแฟนบอลแมนยูคงจำกันไม่ได้นะครับอาจจะไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยตอนที่พอล ป็อกบานะครับอำลาสโมสรเพราะในเวลานั้นเนี่ยเขาเป็นเพียงดาวรุ่งเท่านั้นและไม่คิดว่านักเตะจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายอย่างไรก็ตามครับดาวเตะเลือดเฟรนช์โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในฐานะผู้เล่นของมาลายูเวนตุสทำให้สาวกของปีศาจแดงนะครับรู้สึกเสียดายกับต้นสังกัดที่ปล่อยผู้เล่นชั้นยอดเต็มไปด้วยศักยภาพออกจากทีมช่วงเวลาที่อยู่กับทัพเบงโคเรนีครับพอล ป็อกบานั้นช่วยสโมสรคว้าแชมป์กันโซเซเรียอาถึง4สมัยและก็โคปาอิตาเลีย2สมัยก่อนที่จะหวนกลับมาสู่อ้อมกอดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาลถึง89ล้านปอนด์แม้ผลงานของพอล ป็อกบานะครับจะไม่เป็นไปอย่างที่หลายคนคาดหวังเอาไว้แต่อย่างน้อยนะครับเขาก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและก็ EFL คาราบาวครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงซีซั่นนี้ที่กำลังจะจบลงไปมีกระแสข่าวออกมาว่าสโมสรนั้นจะปล่อยนักเตะออกไปหลังจบซีซั่นนี้อาจจะเป็นการย้อนรอยเก่าเหมือนกับปี 2012 ได้ใครจะไปรู้ คนที่3ครับเคราร์ด ปิเก้ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลแมนยูนั้นเสียดายแบบสุดชีวิตเมื่อสโมสรปล่อยเขาออกจากทีมทั้งที่เจ้าตัวนั้นมีโอกาสได้แสดงศักยภาพเพียง23เกมให้กับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเท่านั้นปิเก้ถือเป็นกองหลังพรสวรรค์สูงที่รับการจับตามองในวงการลูกหนังอย่างมากตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเด็กปั้นของบาร์เซโลนาจนกระทั่งมาฝึกปรือฝีเท้าในอะคาเดมี่ของปีศาจแดงอย่างไรก็ตามครับชีวิตของเขาต้องพลิกผันเมื่อไม่ค่อยรับโอกาสในการลงสนามก่อนจะถูกขายกลับให้กับบาร์ซ่าการย้ายกลับมายังถิ่นคัมป์นูครับกลายเป็นว่าปิเก้นั้นได้ระเบิดฟอร์มอันสุดยอดโดยเขาประสบความสำเร็จทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกยูโรลาลิกาสเปนแล้วก็แชมป์ UCL ปัจจุบันปิเก้กลายเป็นตำนานของบาร์เซโลนาไปแล้วเรียบร้อยโดยเขาช่วยเจ้าบุญทุ่มนะครับคว้าแชมป์ลาลิกาถึง8สมัยและก็สำคัญคือยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอมเสียสละลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยด้านการเงินของสโมสร คนที่ 4 ครับอังเคลดิมาเรีย ตอนที่อังเคลดิมาเรียครับตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของจาก เรอัลมาดริดนะครับมาเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรดาแฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกแฮปปี้เป็นอย่างมาก เพราะนี่คือหนึ่งในแข้งระดับโลกที่จะมาช่วยยกระดับสโมสร แต่อย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าดิมาเรียนะครับทำผลงานในระดับ masterpiece กับราชันชุดขาว เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เขาจะรับโอกาสจากการคาดหวังสูง ที่จะมาโชว์ฟอร์มระเบิดระเบ้อนะครับในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามครับดาวเตะชาวเจนไตรายนี้ไม่สามารถงัดฟอร์มเทพได้อย่างที่แฟนบอลแมนยูคาดหวังเอาไว้ โดยเหตุผลสำคัญคือนักเตะไม่สามารถปรับการใช้ชีวิตในอังกฤษได้ และสุดท้ายนะครับต้องโบกมือลาสโมสรไปเล่นที่ปารีสแซงต์แชร์แมงในปี 2015 ก่อนจะช่วยเปแอสเชนะครับคว้าแชมป์ถึง 17 รายการในดินแดนน้ำหอม ผลงานเพียงฤดูกาลเดียวของดิมาเรียนะครับไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ให้กับสาวกเรดอาร์มี่และจดจำนั่นก็คือลูกยิงสุดสวยในเกมพรีเมียร์ลีกที่ปะทะกับจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ คนที่ 5 ครับจอห์นนี่แวนและตั้งแต่ที่หมดยุคของ Class of 92 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยก็ได้ยังคงผลิตดาวรุ่งขึ้นมาประดับทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับผู้เล่นชุดนั้น โดยจอห์นนี่อีแวนนะครับถือเป็นแข้งลูกหม้อของทีมที่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อีแวนอาจจะทำผลงานไม่โดดเด่นในช่วงก้าวขึ้นมาสู่ทัพใหญ่ปีศาจแดงทำให้เขาต้องถูกปล่อยให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแต่กลายเป็นว่านักเตะพัฒนาศักยภาพขึ้นมา จนกลายเป็นว่าเป็นแข้งแนวรับที่แข็งแกร่งในลีกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติไอร์แลนด์เหนือรายนี้นะครับมีโอกาสย้ายไปเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2018 ได้กลายเป็นเสาหลักในเกมรับของสโมสรจนถึงทุกวันนี้ ที่สำคัญนะครับยังช่วยให้ทีมของเบรนเจอร์นะครับคว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ